สวัสดีครับ ปูน มิตรภักดีครับ รับบทเป็นฉลุยครับ ก็ฉลุยเนี่ยครับจะเป็นคนที่ค่อนข้างอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงครับ แล้วก็เชื่อเรื่องวิทยาศาสตร์มากกว่าแบบว่าเรื่องภูตผีปีศาจความเชื่อต่างๆ แต่ว่าเขาก็จะยังแบบว่าผจญภัยไปกับเพื่อนๆกลุ่มของเขานะครับ ซึ่งก็คือพวกโยนั่นเองครับผม
เพื่อนในแก๊งนี่มีใครบ้างนะคะใน character
อ่ามีโยครับโบวี่แล้วก็ผักหวานครับผมแล้วก็มีฉลุย
อันนี้เป็นการร่วมงานกับผู้กำกับพี่แชมป์ครั้งแรกเลยใช่ไหม
ใช่ครับผมเป็นครั้งแรกเลยครับแล้วก็ทีมนี้ด้วยครับผมใช่
การร่วมงานกับผู้กำกับพี่แชมป์เป็นไงบ้างคะ
ผมรู้สึกว่าพี่แชมป์ชิลมากๆเลยครับกับปูนตั้งแต่พี่แชมป์ทักมาจีบชวนไปเล่นเนี่ยครับครั้งแรกผมก็รู้สึกเออแบบมันมันสบายใจแล้วเราก็แบบว่าเหมือน comfort ที่จะทำงานด้วยก็ตอบตกลงทันทีเลยครับผมใช่
พี่แชมป์จีบยังไงคะ
พี่แชมป์ชวนไปกินกาแฟครับตอนนั้นแล้วก็แบบค่อยๆเล่าเออไอ้ปูนรู้คิดยังไงกับเรื่องแวมไพร์อะไรอย่างเงี้ยครับผมผมก็เออก็ก็ก็ดีนะพี่แล้วก็เหมือนเขายับยับมาเรื่อยๆจนสุดท้ายเราก็ใจอ่อนแล้วก็เล่นครับผมใช่ดีแล้วก็สุดท้ายเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่เราได้เล่นเป็นบท comedy จริงๆจังๆเต็มๆครับผมแบบมีแต่ comedy เลยอ่ะใช่ครับผมแฟนคลับที่ได้ดูก็น่าจะยิ้มไปตามๆกันครับ
งั้นบรรยากาศในกองต้องต้องจะสนุกมากแน่ๆเลยเป็นยังไงบ้างบรรยากาศในกอง
โอ้ผมรู้สึกว่ามันมัน happy แล้วด้วยความที่พอเป็นเป็นซีรีส์ตลกแล้วก็โรแมนติกอะครับผมรู้สึกว่ามันจะมีความแบบว่าฟรีสไตล์ปล่อยได้ improvise เยอะแล้วก็รู้สึกว่าทุกคนก็คือเหมือน joy ไปกับมันเราก็ happy มีทั้งหน้าใหม่หน้าเก่าเราก็รู้สึกว่าอ่ะก็ได้เจองานได้เจอคนหลายๆแบบได้ประสบการณ์หลายๆแบบก็ happy มากๆครับ
แล้วอย่างนี้เอ่อด้วยนักแสดงหลายๆคนเป็นนักแสดงใหม่เนอะแล้วตัวน้องปูนเองอะก็มีผลงานมาบ้างแล้วอะไรเงี้ย
ครับ
มีแบบแนะนำกันบ้างไหมหรือว่ามีแบบในฐานะรุ่นพี่อะเรามีสอนอะไรเขาบ้างไหม
โอ้โฮ จริงๆปูนเองก็ยังไม่ได้เก่งขนาดนั้นหรอกครับแต่ว่าอะไรที่เราพอจะแนะนำได้อย่างเช่นการจำบทการเว้นวรรคประโยคหรืออะไรก็ตามที่ทำให้เขารู้สึกว่า เออมีเราอยู่ตรงเนี้ยแล้วเขาไม่อึดอัดที่จะทำงานผมรู้สึกว่าจะเป็นตรงนั้นมากกว่าก็ทำให้เขาผ่อนคลายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่
แล้วอย่างในฐานะนักแสดงเองของน้องปูนนะคะมีเหมือนไปปรึกษารุ่นพี่บ้างไหมคะอย่างในค่ายหรือว่าเอ่อ
ครับ อ๋อ มีครับ
นักแสดง
มีครับผมอย่างล่าสุดก็เพิ่งได้คุยกับพี่อ๊อฟจุมพลไปตอนถ่ายซีรีส์ด้วยกันก็รู้สึกว่าปะปี๊เนี่ยให้คำแนะนำที่ดีแบบดีจริงๆคือบางทีดูเขาเป็นแบบคนเล่นๆคนกวนๆแต่ผมรู้สึกว่า เขาสอนอะไรที่ผมใช้ได้จริงหลายๆอย่างมากๆแล้วก็ผมไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคนถึงรักเขามากมายขนาดนี้ครับผมผมรู้สึกว่าก็อยากเดินตามรอยรุ่นพี่หลายๆคนเลยครับผมใช่
แล้วทีนี้ในกองอันนี้เราเอ่อมีตัวป่วนไหมบรรยากาศ
โอ้ จริงๆผมว่าถ้าถามหลายๆคนนะคนก็จะบอกว่าตัวป่วนคือผมเองนี่แหละครับแต่จริงๆไม่จริงนะครับผมว่าทุกคนในกองเนี้ยป่วนพอๆกันหมดเลยครับผมคิวแรกๆทุกคนก็จะยังแบบนิ่งๆกันอยู่อะไรอย่างงี้แต่พอเริ่มหลังๆก็เริ่มแกล้งกันปูนแบบนอนอยู่ดีๆก็มีคนเสียงโป้งป้างโอ๊ยตื่นยังไม่ทันจะเข้าซีนเลยพักตาแป๊บเดียวก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับผม
น้องปูนได้ดู teaser หรือยังคะที่ออกมา
อ่า teaser ดูแล้วครับผมใช่ครับผม
เป็นยังไงบ้างเอ่ยชอบไหม
เฮ้ยน่าสนใจมากเลยนะผมรู้สึกว่าแบบ พอคนเรานึกถึงแวมไพร์อย่างเงี้ยก็อาจจะนึกถึงความแบบเท่ความน่ากลัวความอะไรอย่างงี้อาจจะดูไม่ได้แบบเล่าใน part แบบเป็น comedy เป็นอ้าวแวมไพร์ก็กินต้มเลือดหมูอะไรเงี้ยผมว่าเออมันก็อาจจะเป็นแนวที่แปลกใหม่แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ซ้ำครับผมใช่รู้สึกว่าแบบน่ารัก
เรามาพูดถึงผลงานเดี่ยวของน้องปูนในอนาคตบ้างดีกว่า
อาได้ครับ
ตอนนี้มีถ่ายทำอะไรอยู่บ้างคะ
อ๋อครับผมที่ตอนนี้ประกาศได้แล้วนะครับก็มีซีรีส์กับ Netflix ครับผมเรื่องอังคารคลุมโปงนะครับ Tuesday Terror Extreme ครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นเรื่องแรกจริงๆที่เป็นเรียกว่าไงดีตัวนำสุดนะครับผมในเรื่องครับผมก็ตื่นเต้นมากๆแล้วก็ดีใจที่จะได้ให้ทุกคนได้รับชมนะครับซุ่มถ่ายทำมานานมาก เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า ครับผมแล้วก็มีปิดกล้องไปเรียบร้อยแล้วครับกับซีรีส์ The Trainee ฝึกงานเธอมีรักพี่ได้ไหมกับทาง จี เอ็ม เอ็ม ที วี ครับผมเรื่องนี้ก็ได้เจอพี่ออฟพี่กันพี่ซีหลายๆคนมากๆครับผมแล้วทุกคนก็น่ารักมากเป็นเรื่องอีกเรื่องนึงที่แบบรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนได้รับชมเหมือนกันครับผมใช่
ซีซีรีส์เดี่ยวนี่เราสามารถพูดได้ถึง character เลยหรือเปล่าหรือว่าแค่
จริงๆเล่าเล่า character ได้ครับเล่า character ได้สั้นๆเพราะว่าแบบไม่ spoil
ไม่
ไม่ spoil นะแต่ว่าเล่าได้เล่าได้ครับผม
ช่วยช่วยช่วยเล่าแบบเกริ่นครึ่งเรื่อง character หน่อย
อ่าได้ครับ อย่างหลายๆคนน่าจะเห็นใน trailer ไปแล้วครับผมตัวอ่าสำหรับ The Trainee นะครับปูนรับบทเป็นป๋าครับผมป๋าก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างอ่า สู้ชีวิตแล้วก็พยายามมากเพื่อเป้าหมายเป็นเด็กฝึกงานที่น่ารักคนหนึ่งพลังบวกเยอะประมาณนี้ก่อนแล้วกันครับผมว่าเดี๋ยวมากกว่านี้จะ spoil แล้ว ใช่ส่วนอีกเรื่องนึงที่เป็นอ่า Netflix นะครับปูนรู้สึกว่า อันนี้เป็นบทบาทที่มันพลิก character ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วครับผมเอาเป็นว่าเล่นเสร็จหาหมอเลยจริงๆแบบกล้ามเนื้อหลังล็อกอะไรอย่างนี้เลยครับผมรู้สึกว่าเราทุ่มเทมากๆคือทุกเรื่องอะเราทุ่มเทมากๆอยู่แล้วแต่ว่าอันนี้พอด้วยความที่บทบาทที่ไกลตัวที่สุดที่เคยเล่นมันก็จะแบบ challenge แล้วก็สนุกครับอยากให้ทุกคนได้รับชม
อย่างช่วงนี้เห็นน้องปูนอยู่กับพี่ๆในค่ายบ่อยอย่าง
เออ
น้องฟอร์ดอย่างเงี้ยเราจะมีผลงานอะไรด้วยกันหรือเปล่า
อ๋อ กับฟอร์ดเหรอครับฟฟอร์ดคือจริงๆผมอยู่หลายคนมากเลยนะจุงอะไรเงี้ยไม่มีคนถามบ้างเลยเหรออยู่เป็นนั้นก็อ่ากับฟอร์ดยังยังบอกไม่ได้นะครับผมว่ามีหรือเปล่าเพราะบางทีเราอาจจะไม่รู้ก็ได้ครับผมก็ยังไงเดี๋ยวรอติดตามชมนะครับรอ ข่าวสารทุกอย่างได้ทาง จี เอ็ม เอ็ม ที วี Official ครับผม
งั้นเดี๋ยวฝากผลงานเรื่องอายุมั่นขวัญยืนแล้วก็ผลงานของน้องปูนนะคะ
ได้ครับ ได้เลยครับ
เขาเริ่มสูบไปเรื่อย
ถ้างั้นเดี๋ยวอ่าฝากซีรีส์ของทาง จี เอ็ม ที วี ก่อนเลยแล้วกันครับผมซีรีส์เรื่อง The Trainee ฝึกงานเธอมีรักพี่ได้ไหมครับผมเร็วๆนี้น่าจะได้รับชมกันแล้วนะครับผมจะไม่หลุดปากอะไรทั้งนั้นส่วนซีรีส์ Netflix ก็เร็วๆนี้เหมือนกันครับผมเพราะผมก็จะไม่หลุดปากอะไรทั้งนั้นครับผมเรื่องอังคารคลุมโปงนะครับ Tuesday Terror Extreme ครับผมส่วน เรื่องอายุมั่นขวัญยืนนะครับผม on episode แรกวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้วันวาเลนไทน์นี่เองครับผมรับชมได้ทางช่อง สาม เวลา สี่ทุ่มครึ่งรับชมย้อนหลังได้ทาง วี ที วี ห้าทุ่มครึ่งครับผม
ๆโอเคค่ะ
สวัสดีครับ
Welcome to Star Society.